ต้นต้นมะม่วงเนี่ยครับ มันสิบริตัดออกบ่ อ๋อ มันทำตรงนี้แล้วก็ไหลไปนู่น อ๋อ แสดงว่าห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
ถังพัก อ่า
โอ้แม่คือเก่งแท้
ถังเกิดถังเกิดเนาะเขาเรียกจะอยู่นู่นนะครับ
ห้องน้ำจะอยู่ช่วงนี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
ตรงตรงหน้าโจ้นี่จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ
อืม
นะครับ นี่ตรงนี้บริเวณนี้เป็นห้องน้ำนะครับ
แม่เพื่อนเก่ง
อ๋อนะครับผม
เอาหมวกให้แม่เพื่อนเนี้ยโจ้
แม่บอกว่า ขออนุญาตออกกำลังกายก่อน
คุณประภาศรีสวัสดีคุณอดิศรสวัสดีครับ
อืมอืม
ถ้าไม่ได้ออกกำลัง
นะครับ
อืม
กายเนี่ยไม่ไหวนะ จะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
เอานะครับนายทหารเอกลงไปแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องหายนายทหารเอกนะครับ
โจ้ เดี๋ยวโจ้ลงไปนะคะรอบนี้
อืม ตาแมนจะลงไปแล้วนะครับแอดแอดแอดดูคลิปน้องเมื่อ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่ถ่ายป้าก่อนแป๊บหนึ่ง
กี้เห็น เห็นเองนะ เป็นไรอีกถ่ายไว้ตอนไหนคะ
ครับนะครับ
แอดดูคลิปน้องเมื่อกี้
อยู่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในหลังบ้าน
เห็นเองเซเซนะ
ของบ้านลุงใจบุญนะครับ
เป็นไรอีกถ่ายไว้ตอนไหน
นี่นะครับ
เมื่อกี้นี่เหรอไม่ใช่ถ่ายไว้ตั้งนานแล้วเหรอเพิ่งลงไป
ตรงนี้มันเป็นมันเป็นภูเขานะครับ
อ ถอดใจแล้วนะครับพี่รอมนะ
จะจะย้ายไปตรงไหนมันก็มีหินทั้งนั้นนะครับพี่ๆนะครับ
ทำไมถึงถอดใจพี่รอม สนับสนุนบ่าวต้อยกกอกสั่งซื้อชามริพิษนะครับบายคุณรัชนีและรูทินแซด
เพราะว่าตรงนี้มันเป็น มันเป็นภูเขาหมู่บ้านเนี้ย
บายมั่งมีในนามของบ่าวต้อยกกอกด้วย
ตั้งอยู่บนภูเขา ไม่ว่าจะย้ายไปขุดตรงไหนมันก็จะมีหินแบบนี้นะครับ
ครับขอบคุณนะครับผมพี่พเยานะครับผม
ได้แล้วก็รีบกลับ
มันมันอยู่ในชั้น
ส่งลูกการ์ตูน
มันอยู่ในชั้นดินอยู่แล้ว
น้องหมามาให้รัวๆเลยนะครับ
ถ่ายเอาคลิปเยอะๆแล้วก็ค่อยกลับไปลงอยู่นู่นถ่ายเอาเยอะๆ
เห็นเห็นพื้นที่ด้านหลังลาดเอียงไปไหมครับ
มา
เห็นเห็นด้านหลังลาดเอียงไปไหมนะครับ
อืม เออ
อ๋อ
ลงไปนู่นจะเป็นเหมือนห้วยนะครับ
เอาให้มันครบวิสุดก่อน
อยู่
อย่าไปทำคลิปสั้นคลิปคลิปสั้นมันไม่ค่อยคนดูเยอะ
นู่นเป็นลำห้วยนะครับ ยัง
เปลี่ยนเลยผมว่าอยู่
ถ้ามันมีทางเดินไปนะผมก็จะเดินไปดู
เป็น เป็น
แต่น่าจะ
ใจ
เป็นคลิป
เป็นของบ้านหลังนี้
ชาแนล
นะ โอเค
นี่นี่พี่ๆเห็นไหม
คนคนจะได้พิมพ์ง่าย
มันจะลาด
อืมคนคนหาง่ายด้วย
ลาดจากถนน
อืม
ลงไปลงไปนะครับ
เฮ้ย
จะเป็นพื้นที่ลาดเอียงก็คือเป็นพื้นที่ของภูเขานั่นเองนะครับ
เอาเอาเบอร์โทร
คุณขวัญใจเอ่อขวัญชัยนะ อ่าแคบจัง
สีแดงสีแดงมีคนจัดให้แล้วสีแดง
ได้ไหมอ๋อ พ่อใช่ไหม
เอ้า
เออ
ฝรั่งกับไม่ยีดา
อาจจะ
อ๋อครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
เอาน้ำเอาน้ำขวดเย็นๆให้แม่หน่อยไหม
ยายบอกว่ายังยังทำงานก่อน เอาสาวปานจะพูดก่อน
อืม
มันคือเก่งแท้
โอ้ย
คุณอะตอมกดให้แล้ว ขอบคุณครับ คุณ E T S
สาวปานก็อยากขุดด้วยพ่อแม่น้องนะ
T บอกว่าไปขุดลานหินทั้งหมดใช่ครับ
อืม
อัน
อีกนะคะสาวปาน
อรนันต์ห้าร้อยไลค์ขณะนี้สองร้อยห้าสิบไลค์นะครับผม
F FC บอกว่าไอ ไอ มันมันพอมันพอท่ออยู่ป่ะแม่
พ่อแม่พี่น้องอีกขาดอีกสองร้อยห้าสิบไลค์เด้อพ่อแม่พี่น้องนะมา
ความความกว้าง
มีหมด
ดันห้าร้อยไลค์ด้วย
พอไหนมากกว้างอยู่
ความกว้างของท่อ
อืม
อ่าหนึ่งพันสามร้อย
พออยู่นะไม่ได้ขยายออกอีกนะ แสดงว่าท่อเล็กนะครับ ท่อเล็ก
อืม
เบิ้งเบิ้งเลยกินเยอะ เอฟ ซี เลย
คุณท่องหล่อนะครับแอดพิลวันมีช่องเหรอคะ ชื่อช่องอะไรคะจะติดตามนะครับคุณต้องรอ อ่าชื่อช่องพิลวันชาแนลนั่นแหละครับผมพิลวันชาแนลนะพิมพ์เข้าไป เขาจะถ่ายรูปวัดนะ ถ่ายรูปวัดพระพุทธชินราชอ่าเมืองพระคูบาลคูเมืองของพิษณุโลกมาให้ดูด้วยนะครับผมคุณทองหล่อ พี่บาง ต่อยนะครับผมใส่ สวยเลยหน้าปกนะ <laughs> ขอบคุณครับ เออพอดี มีหมวก
แบ่งกันล่ะ
มีหมวกก็เลยเอาหมวกมา
แบ่งกันเลยนะ
อ๋อขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับอ่ารอบบ่ายครับพี่ลอมนะครับอ่าพี่ช คุณอรุณทักทายพี่ลอมนะครับ
เห็นชื่อเน็ตกันอยู่ก็ได้
เป็นคนเก่าเป็น
สองเพิงเดซ่าเพิงนี้มันก็ได้เลย
ตรงนั้นไม่ได้เราไม่
แม่มียานี่
อืม
แล้วก็อันห้อยเอวนี่เราเป็นแท่งเป็นแท่ง
เอาให้แม่ให้แม่
อืม
แม่ลงคลิปก็ลูกมันหลังบ้านเขาได้
มันบุญขึ้นมาจาก
หน้าเลยค่ะ
ถวาย
หวานมาก
ถวายวัดไม่ได้นั้น
จ้านี่นะคะตอนนี้เราก็
สวัสดีรอบบ่ายครับผมสวัสดีครับรอบบ่าย
ตัวอย่างดีว่ะ
บ่าวต้อยกกอก Channel เลย ครับเออเออใช่บ่าวต้อยกกอก Channel เดี๋ยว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 คุณลงวีเดี๋ยวอ่า นั่น เที่ยวหน้าก่อนจะเปลี่ยนเป็นบ่าวต้อยกกอก Channel นะครับผมสวัสดีรอบบ่ายครับ พี่หยกนะครับผมอ่าทักทายกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
แม่แม่ แม่จะว่าได้ซับไปซับมาแล้วเห็นหีบสมบัติแม่
เฮ้ย
ไม่ได้ได้ฝันแล้วเขาว่ามันเป็นคนเก่าสมัย
อืม
มันก็คือคนเก่าอยู่ไอ้โอ้ยใหญ่
อืม
เปล่ามาบางลูก
มีแม่ก้อน
อืม
เราเดินหลังเดินตื้นนะ
เออเออ
โอ้ใหญ่กว่านี้นายนะ
โอ้
ทั้งใหญ่ทั้งสูงนายนะ
โอ้ เออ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 
ฝรั่งกันไปทั้งใหญ่ทั้งสูง
ครับครับ
บ้านผู้สายบุญ
เออเออ
ตอนนี้กำลังใจเพียบนะครับแม่ครัวหลังจากที่ทำ
ไปเจอไห้แล้วล่ะ
ข้าว
เอ้า
ให้กำลังใจอยู่
มาไห้เนี่ยอยู่ในโต
โดย
มาตุ้ยตุ้ย
สวัสดีครับผม
ชุดไหมกับมี
พ่อแม่พี่น้องตอนนี้อ่ะ
มาแต่มือ
คนเก่ามาเกิดนะครับ คนเก่ามาเกิด สับโดนไหนะครับผม สับโดนไห อืม
ค่อยละค่อยหาไปทานหมดแล้ว
อืม โอ้ เป็นได้เพลอในอีเบะ
แม่หมอเรากำลังเข้าฌานนะคะ ตอนนี้
คือเงินห่างนี่นะสองอัน
โอ้
สี่อันสองอัน
ครับผม
เงินทาง
สี่อันเงิน
เงินสมัยแต่ก่อนนะครับ
คือเดี๋ยวตอนนั้นเขาว่าไปร้านทองเนี่ยตะโก้ยังดีเขาเอา
โอ้
สมบัติเขาสมัย
อืม
ไถ
ที่เขาไถทำไร่ทำนา
อืมอืม
แล้วมันก็ขึ้นมาเลยที่เขาฝังไว้ในดิน เขาฝังไว้ได้ดี
เป็นเป็นเรือนะคะ เป็นรูปเรือแต่เป็น
เออเป็นรูปเลือดแต่เป็นเงิน
ค่ะเป็นเงิน
เออ
อยู่ในไห
เงินสมัยแต่ก่อนนะครับ เขาเขาเรียกว่าเงินห่าง
ที่ห้อยที่ห้อยที่ยาวๆห้อยแค่นี้
เงินห้อย เงินห้อย บ้านเฮาเขาเรียกเงินห้อย เงินห่าง
เงินสมัยเก่า
เออ ครับผม
แต่ว่าแม่เงินคู่มือนี้
อืม
เป็นตะกั่วอย่างดีของเงิน
มันมันคือห้างหมูนี่เนาะ
เออคือห้าง
เออเขา
บางนี้เจะได้
เขาก็เอิ้นห้างเงินห้างแต่ก่อนนะ มันคือห้างหมู
คนเราไปเบิ่งเน
ตอนตอนนั้นมอบ
เฮินคอยนะอะไร
มันมานี่
ย่อย
ขึ้นมานี่นะ
คอยละยานคอยละเลยอันนั้นคอยทำบุญเฮ้อคนใด
ครับผม
ทำบุญให้เจ้าของเพิ่นน่ะไปเกิดไปขาย
อืม
เอาไว้ในตู้นี่โตนลงมาเลยกลางคืน
เฮ้ย
เพื่อทำบุญเฮ้อ
ใหญ่
โอ้
เจ้าของเพิ่นไปเกิดไปขายเฝ้าเจ้าของเจ้าของเพิ่นมาเอาแล้วเจ้าของสมบัตินี่เขาเกิดมาแล้วเขาแล้วมาเอา
ครับครับ
ถึงเวลาเขามาเอาน่ะนะ
อืม
เขาเอานะ
งัว
ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอพอจะเดาได้ว่า
แล้วเลยทีนี้ล่ะเขาเพิ่นมาเอาเพิ่นนั่นเอาเฮ้อเจ้าของเพิ่นแล้วล่ะเพิ่นเลยอย่าไปเกิดไปขายที่เฝ้าอยู่
อืม
เด็กลงไปนี่ชุดไหมกับมีเพิ่นบุญขึ้นมา
โอ้
ถึงเวลาเพิ่นเหรอเอาเฮ้อเจ้าของเพิ่นเขา
ไหตัวนั้นนะขึ้นมาเองนะพ่อแม่พี่น้องนะอ่าขึ้นมาเองอืมสับลงไปแค่สับเหมือนสับหญ้านี่ก็เห็นไหเลย เออสับทีเดียวนะ จะโดนแก๊กโดนไหเลยพ่อแม่พี่น้องนะ
คือติดตัวคิดตัวใจอาจจะ
ปาฏิหาริย์คือไหนะจะลอยขึ้นมาเองอืมแย่ลงดูนะเอาเอาไม้แย่ดูนะสุดไม้เลยนะครับผมเอาไม้แย่ดูนะเพราะว่าไหนะหมุนขึ้นมาเองเลย
อดิศรเป็นภูมิแพ้อันนี้มันเป็นหินนะ
อืมเป็นหินนะครับ โอ้หินแข็งนะครับผม
แต่เราเราจะใช้หินตรงเนี้ยเพื่อเพื่อมาปูพื้นอ่ะกับบ้าน
เอานะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ติดตามให้บ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ